เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เติมลมยาง ตรวจสอบน้ำยาหล่อเย็น ตรวจเช็คสายพาน ล้างชุดข้าง เป็นการเช็คสภาพรถด้วยตัวผมเองก่อนออกเดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่อีสาน ผมแพลนไว้คร่าวๆว่าจะขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวอีสานใต้ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบล และตั้งเป้าหมายปลายทางสุดท้ายของทริปนี้ไว้ที่บ้านเกิดของตัวเอง คือจังหวัดยโสธร แต่พรุ่งนี้ สิบเอ็ดโมงเช้า เริ่ม ล้อหมุน สิบเอ็ดโมงเช้า ผมเริ่มออกเดินทางจากห้องพักอ่างทอง มุ่งหน้าเข้าสู่อีสานใต้ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยการปักหมุด จี พี เอส ไว้ที่เขาพนมรุ้ง กับระยะทาง สามร้อยสิบ กิโลเมตร บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเหมาะกับการโรดทริปมาก ขับออกจากสระบุรีเข้าสู่โคราช บนทางหลวงหมายเลขสอง ถนนมิตรภาพ เป็นความดีดและความตื่นเต้นในตัวผม ที่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่เราอยากไป ระหว่างเส้นทางที่จะเข้าจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นถนนตรงยาว มีการซ่อมแซมปรับปรุงถนนอยู่หลายจุด แต่ก็ยังคงขับต่อไปได้เรื่อยๆ บ่ายสามโมงเย็น ผมเดินทางมาถึงเขตจังหวัดบุรีรัมย์ กับสายฝนที่โปรยปรายลงมา ทำให้พื้นถนนชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ และดูเหมือนว่าเราต้องหาที่จอดแวะพักเพื่อใส่ชุดกันฝน กับหาอาหารรองท้องบ้าง
ขึ้นมาบนเขาพนมรุ้งนะครับ อากาศเย็นมาก
สี่สิบบาทจ้ะ ให้เรานักไก่ที่นี่กับเราเองเพราะว่าเราต่อ
ขับเข้าไปข้างในเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไปอีกประมาณร้อยกว่าเมตรค่ะ
ครับ ครับ ฝนตกปรอยๆนะครับ อากาศเย็นสบายมาก ถ้าตกหนักกว่านี้ก็น่าจะแย่ อันนี้กำลังดี ไม่ร้อนครับ นี่เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่มาปราสาท เขาพนมรุ้ง
อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้ง ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว เป็นโบราณสถานศิลปะแบบเขมรในประเทศไทย ที่มีความงดงามและมีความสำคัญที่สุดอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย ศาสนสถานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่องค์พระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดู พระอาทิตย์สาดแสงส่องผ่านตรงทั้ง สิบห้า ช่องประตู ผ่านศิวลึงค์ที่เปรียบเสมือนองค์พระศิวะ เป็นปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นณปราสาทพนมรุ้ง สี่ครั้งต่อปีเท่านั้น
ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ ถือเป็นนิมิตหมายอันดีให้เราได้เก็บภาพ สวยๆ ตามใจชอบ แต่เราก็ต้องเออระเหยได้ไม่นาน เพราะว่าต้องเดินทางไปที่ศรีสะเกษต่อครับ
หกโมงเย็นผมเดินทางออกจากเขาพนมรุ้ง มุ่งหน้าเข้าสู่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ซึ่งต้องขับรถยาวอีก สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แต่ผมลองโทรติดต่อเจ้าหน้าที่ของอุทยานไว้แล้ว ว่าจะไปขอกางเต็นท์นอนที่นั่น แต่อาจจะถึงปลายทางประมาณ สองถึงสาม ทุ่ม โดยจะมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่จุดรักษาความปลอดภัย ให้เราไปติดต่อขอเข้าพื้นที่
เก้าห้าเต็มถังครับ พี่เต่า พี่เต่าครับ เฮ้ย ไป สวัสดีครับ ว่าจะมากางเต็นท์นะครับ แล้วบอก มากางเต็นท์ครับ ครับ กางเต็นท์เข้าด้านในเลย เพิ่นว่าถามเพิ่นอยู่เพิ่นว่าย่ำเช้าจะมาจ่ายเงินบ่นี่ครับ เอาบัตรเอาบัตรไว้นั่นเลยครับ เอาบัตรไว้บ่ครับ เอาบัตรไว้นั่นเลย บัตรประชาชนบ่ครับ รู้สึกเขาพระวิหาร ขอถ่ายรูปก่อนนะครับ พี่แกบอกกลางศาลาเลยนะครับ เช็คไฟดูสิ โอเคไฟใช้ได้ ขอบคุณครับ สภาพนะครับขับมาตั้งทั้งวัน ลุยกันมา จากบุรีรัมย์ ตากฝนเย็นๆ นี่ก็ถึงจุดหมายแล้ว พรุ่งนี้ค่อยจ่ายตังค่ากางเต็นท์ กางเต็นท์ ในศาลานะครับพี่เขาบอกเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นน้ำข้างหน้าเป็นน้ำนะครับ ก็เผื่อฝนตกเราก็ไม่ต้องกางทับกางแค่เต็นท์อย่างเดียวสบาย แจ่มเลย อันนี้เสียค่าบริการเลยไหมครับ
เมื่อวานซื้อหรือยังคะ
เมื่อวานยังครับ
ผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ในเช้าของวันที่เงียบสงบ บรรยากาศเย็นสดชื่น กับผืนป่าอันเขียวขจีที่ลาดต่ำลงไปของประเทศกัมพูชา แต่ก็มีสิ่งที่ทำให้เรายิ้มได้ในตอนเช้า คุณลุงสายแดนซ์ชาวติ๊กต็อกเกอร์ กำลังวาดลวดลายอันพริ้วไหว ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม สายหมอกล่องลอยอยู่บนยอดเขาไกลๆ และแสงทองของพระอาทิตย์ที่กำลังตื่นขึ้นมาให้ความอบอุ่นในวันนี้ ผมเดินเล่นชิลๆตามท้ายเจ้าจ๋อไปเรื่อยๆ สายหมอกยังคงล่องลอยอยู่ในอากาศบ้างประปราย แต่พอแสงแดดอันอบอุ่นได้ปะทะกับผืนป่าที่เย็นชื้น ก็เกิดเป็นทะเลหมอกสีขาวผุดขึ้นมาอย่างสวยงาม เป็นรางวัลให้กับเราของเช้าวันนี้ นี่คงเป็นครั้งแรกที่ผมได้สัมผัสทะเลหมอกแห่งดินแดนอีสานใต้ ตลอดแนวผามออีแดงประมาณ สามร้อย เมตร เป็นจุดชมวิวที่มองเห็นทัศนียภาพของแผ่นดินประเทศกัมพูชาได้อย่างกว้างไกล หน้าผาที่สูงชันของเทือกเขาพนมดงรัก เป็นชั้นหินวางตัวปิดทับเป็นแนวต่อเนื่องขึ้นมา พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบและเนินเขา มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย เมตร พืชพรรณสภาพป่าแวดล้อมโดยรอบ ประกอบไปด้วยป่าเบญจพรรณ มีต้นไม้ขนาดเล็กและขนาดใหญ่ขึ้นอยู่กระจัดกระจาย อย่างเช่นประดู่ มะค่าโมง ตะแบก บริเวณที่ราบเรียบหุบเขาก็จะเป็นตะเคียน พะยูง สมพง ที่กำลังฟื้นฟูและเติบโต ผมเดินลัดเลาะตามริมหน้าผามาเรื่อยๆ จนถึงเวลา แปดโมงเช้า สายหมอกที่นี่ก็ยังคงฟุ้งกระจายอยู่ เราจะไปดูรูปแกะสลักนะครับ ภาพแกะสลักนูนต่ำ เป็นภาพคนสามคน ในเครื่องแต่งกายแบบชาวกัมพูชา เป็นโบราณวัตถุเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ปีมาแล้ว มีประตูเหล็กขวางกั้นไว้เพื่อป้องกันการสัมผัสและขีดเขียน เราสามารถมองเห็นเขาพระวิหารได้อย่างชัดเจน ณ บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ ในวันที่ท้องฟ้าเปิดโล่ง จากการสอบถามพี่ทหารพรานที่ทำหน้าที่อยู่บริเวณนี้ ผมเดินมา ณ จุดชมวิวสุดท้าย สถูปคู่ เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์ของที่นี่ แต่ก็เกิดปัญหาขึ้นนิดหน่อยเนื่องจากรองเท้าผมพื้นขาด ทำให้การเดินทางกลับมายังที่จอดรถค่อนข้างทุลักทุเล และผมก็ตัดสินใจตัดพื้นรองเท้าส่วนที่ขาดออก ไว้ค่อยเอาไปซ่อมวันหลัง เวลาเดินก็เหมือนคนเดินขากะเผลก เนื่องจากพื้นรองเท้าไม่เท่ากัน ผมเดินทางลงมาจากผามออีแดง มายังจุดตั้งแคมป์ของเราเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนเรามามืดไป ก็เลยมองไม่เห็นวิวทิวทัศน์ แต่พอในยามเช้าที่นี่ก็สวยมากเหมือนกัน ธรรมชาติสีเขียวสบายตา กับอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก เจ้าหมาที่มีท่าทีออดอ้อน หลังจากที่เราเริ่มสนิทกัน เพราะว่าเมื่อคืนนางก็รุมเห่าผมอยู่พักใหญ่ กว่าจะเคลียร์ปัญหากันได้ ในเวลา เก้าโมงเช้า ผมเก็บเต็นท์และสัมภาระเตรียมตัวออกเดินทางต่อ เป้าหมายปลายทางของเราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี น้ำตกห้วยหลวง อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ซึ่งอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร